ยังมีประเด็นที่เราตามกันต่อเนื่องเรื่องของการขายลอตเตอรี่สลากออนไลน์นั่นแหละฮะ
ค่ะ
จากการไปบุกตรวจค้นมังกรฟ้าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะที่ล่าสุดตอนนี้ทางมังกรฟ้าเนี่ยแพลตฟอร์มออนไลน์การขายสลากประกาศหยุดจำหน่ายสลากออนไลน์เป็นการชั่วคราวทุกช่องทางนะฮะตั้งแต่งวด สิบหก เมษายนนี้เพราะว่างวด หนึ่ง เมษายนเนี่ยเขาเรียบร้อยไปแล้ว
เหมือนเขาขายกันไปแล้ว
ใช่ฮะและเขายังคงยืนยันว่าไม่ได้เป็นต้นเหตุของเรื่องราคาแพงและยินดีร่วมกับรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะฮะเป็นการประกาศออกมาแจ้งไปยังตัวแทนสมาชิกประชาชนต่างๆสื่อมวลชนถึงการหยุดกิจการเป็นการชั่วคราวจนกว่าบริษัทจะมีการประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งทางผู้บริหารของมังกรฟ้าเนี่ยท่านนี้นะฮะบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาบอกว่าเขาถูกตรวจสอบซึ่งก็ยังคงยืนยันอย่างที่บอกไปว่าไม่ได้เป็นต้นเหตุทำให้สลากกินแบ่งรัฐบาลมีราคาแพงเขายืนยันว่าทางบริษัทมังกรฟ้าเนี่ยเป็นเพียงแค่แพลตฟอร์มออนไลน์ที่เป็นเหมือนตัวกลาง
ค่ะ
ระหว่างผู้ค้ารายย่อยที่ได้โควต้าเนี่ยนะฮะแล้วก็นำสลากเนี่ยมาสแกนกับเขาส่วนเขาเป็นเพียงช่องทางในการขายออนไลน์เท่านั้น
อืม คือถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนช่องทาง Shopee Lazada
ไปวางสินค้า
อ่าเขาเหมือนเป็นคนกลางแต่ไม่ได้เป็นผู้กำหนดราคาขาย
นั่นแหละ
ร้านค้าแต่ละร้านจะกำหนดราคาขายเองผู้ซื้อก็มีการซื้อขายกันโดยตรง
ครับ รายได้ที่เขาบอก มาจากการสแกนสลาก
ใบละ สามถึงห้า บาท
อ่ะลองคิดดูจากการตรวจในคลังของเขาล่าสุดที่เจอไปทั้งหมดประมาณสองล้านฉบับใช่ไหมฮะ
ค่ะ คือถ้ารวมหนึ่งเดือนสองงวดเนี่ยจะมีอยู่ประมาณห้าล้านฉบับเลยด้วยซ้ำนะคะ
อ่าครับ
ถ้าเกิดว่าคูณสามเข้าไปก็ โอ้โห เยอะอ่ะ ห้า สามสิบห้า
เอาตีกลมๆเดือนละสิบล้านสำหรับ่ค่าสแกน
ใช ค่ะ
อันนี้เราไม่รู้ว่ายังมีค่าอื่นๆอีกหรือเปล่าระหว่างตัวรายย่อยกับตัวทางออนไลน์แพลตฟอร์มนี้
อืม
นะฮะซึ่งมีหลากหลายผู้ค้าลักษณะแบบออนไลน์แบบนี้ที่ไม่ใช่แค่มังกรฟ้าแล้วเป็นรายใหญ่อีกหลายๆรายนะฮะ
ค่ะ
การประกาศหยุดกิจการชั่วคราวของมังกรฟ้าก็อย่างที่เราได้ทราบกันไปแล้วหลังจากที่ทางคุณเสกสกลอัฏฐาวรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นประธานของคณะอนุกรรมการในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาแพงเนี่ยนะฮะรวมทั้งทางพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบตรในฐานะที่ท่านก็เป็นรองของประธานอนุกรรมการชุดนี้อยู่ด้วย แล้วก็ยังมีพันโทหนุนสันสนาคมผอ.สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่นำหมายค้นไปบุกตรวจค้นนะฮะแล้วก็ไป นำสลากประมาณสักสองล้านฉบับนะฮะล่าสุดของทางในคลังของมังกรฟ้าเนี่ยเพื่อจะนำไปตรวจสอบสำนักงานใหญ่มีอยู่ล้านแปดสาขาเลยมีอีกสอง
อืม
สองแสนฉบับรวมๆกันก็ประมาณสอง สองล้านฉบับนะฮะก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบถึงต้นทางของสลากก่อนว่าใครเนี่ยที่นำมาส่งนะฮะแล้วกลุ่มคนเหล่านี้ที่เป็นผู้ค้ารายย่อยที่นำมาส่งเนี่ยต้องถูกเพิกถอนสิทธิ์ระงับสัญญาที่ทำไว้กับกองสลากยาแรงสูงสุดนี่ถึงขนาดระงับสิทธิ์ตลอดชีพเลยนะฮะ
ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เขาคัดเลือกโควต้าสลากอยู่
ใช่ฮะ
อืม
ทางคุณเสกสกลก็ยืนยันว่าการปราบปรามราคาสลากเกินราคาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องของมวยล้มต้มคนดูแน่แล้วไม่ใช่แค่บริษัทมังกรฟ้าเท่านั้นเพราะว่าวันนี้ล่าสุดนะฮะมีการไปตรวจค้นอีกหนึ่งบริษัท
ใช่ค่ะ ชื่อว่าสำนักงานกองสลาก พลัส ซึ่งอยู่ย่านถนนสุขุมวิทนะคะ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มขายสลากออนไลน์ ลักษณะเนี่ยจะคล้ายกับมังกรฟ้า หลังพบว่าไปมีการกว้านซื้อสลาก หรือว่าลอตเตอรี่จากผู้ค้ารายย่อยไปขายออนไลน์ ทำให้ตอนนี้ราคาสลากในท้องตลาดสูงเกินจริงด้วยนะคะ